สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ครับเราจะมาซ่อมทีวี
เขาบอกให้ดึงขน
รุ่น ยี่สิบห้า นิ้ว ดับเบิลยู จี สาม นะครับ ยี่ห้อ Sharp นะครับ สำหรับตอนนี้เป็นอาการ เดี๋ยวไปดูหน้าจอกันนะครับ
เอาแต่มันก็ใช้เงินเหมือนกันเนาะล่าสุดนี้ค่ะเงินมีมากมีน้อยแต่ถ้ารักกันเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปได้คุณผู้ชมไปดูใจของผู้ชายคนนี้กันดีกว่านะคะนี่ไปแล้วล่ะค่ะหล่อไปเลยเห็นไหม
ครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นอาการภาพเบอร์เบอร์ครับไม่มี มองไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูกันเลยนะครับ เป็นลักษณะโฟกัสไม่ได้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ
นั่งหล่ออยู่ตรงนี้นะคะเจ้าบ่าวของเราคุณวิรุณสิงห์รอค่ะ
ภาพเบลอนะครับ
นั่งหล่ออยู่บนรถม้าค่ะตกแต่งสวยงามเลยนะคะขนสินสอดไปส่องกันดูนิดหนึ่งสินสอดไม่ได้แบบว่าเป็นพานหาบเงินหาบทองอะไรอย่างนี้นะคะเป็นแพะ
จอนูนนิดๆนะครับ จอแก้วนะครับชาบรุ่นเก่านะครับ
หนึ่งคู่
ยี่สิบห้านิ้วนะครับ
กฐินหนึ่งเกวียนมาเป็นเกวียนเลยค่ะมีหญ้าหนึ่งกระบะคันรถเนี่ยค่ะเนี่ยเปิดเครื่องเสียงโห่ร้องก็ด้วยความสนุกสนานเลยนะคะเจ้าบ่าวของเรายิ้มแก้มไม่หุบเลยนะคะ
ครับ ก็ดู สภาพเครื่องนะครับ
บอกตัวเขาอะเป็นสัตวบาลทำงานอยู่ที่คาวบอยฟาร์ม
ก็คงจะไม่ได้ถอดฝาหลังมานานแล้วนะครับ นะครับฝุ่นเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยว ขอเวลาเป่าฝุ่นนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็จะเช็ค ที่ดูระบบ ซ็อกเก็ตหลอดภาพก่อนนะครับ ประการแรกนะครับ ฝุ่นเยอะแยะเลยครับ ฝุ่นก็เยอะนะครับ ไงง่องเลยนะครับ ครับก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อนนะครับ เพราะว่า ส่วนมากที่เคยเจอก็เจอซ็อกเก็ตหลอดภาพนะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าแก้ไม่หายค่อยว่ากันต่อนะครับ ก็ถอดซ็อกเก็ตกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับมันจะเป็น คราบเขียวๆนะครับเป็นพวกออกไซด์เป็นพวกอะไรพวกนี้นะครับ ที่สาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากการอาร์คนะครับ ของไฟสกรีนนะครับ ไม่ใช่นะครับไฟโฟกัสนะครับ ก็เลยให้เป็น คราบเขียวๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ คราบตัวนี้ก็เกี่ยวนะครับสลับ เกิดขึ้นเยอะๆมันก็มีโอกาสทำให้ไฟวิ่งไม่สะดวกนะครับ หาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ครับ ก็ ลองเอาตัวนี้ใส่ดูนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองเครื่องกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอดีหาหาขาที่ตรงกันไม่ได้นะครับก็เลย เอาจาก ตัวอื่นครับมาดัดแปลงแทนนะครับตัวนี้นะครับขาไม่ตรงกันนะครับ นี่ของเก่านะครับ เดี๋ยวลองภาพดูเลยนะครับ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ครับก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลอง เปิดเครื่องดูนะครับ
ออนสมานจิตอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
มาแล้วนะครับเสียง
เธอบอกว่างานที่เนี่ยเด็กๆทุกคนจะช่วยกันทำเลยนะคะ
โอเคแล้วครับสำหรับตอนนี้นะครับ
มีหน้าที่ที่หลากหลายกันไป
ภาพคมชัดนะครับ
คนนั้นตัดสลัก คนนั้นทากาวคนนั้นทำกลีบ
ไม่มีปัญหาเรื่อง
แล้วก็ประกอบกระทง
จอภาพนะครับไม่มีปัญหาเรื่อง
ขึ้นอยู่กับความถนัดและความสามารถ ซึ่งอันนี้เป็นการฝึกสมองให้กับน้องๆด้วยฝึกการทำหน้าที่การอยู่ในสังคมด้วย
ไฟแบกมีปัญหานะครับตอนนี้คือเสียแค่ซ็อกเก็ต นะครับตัวนี้นะครับ
ส่วนเธอแล้วก็เจ้าหน้าที่อื่นๆเนี่ยจะประดิษฐ์และขึ้นรูปกระทง
อาการภาพเบลอนะครับ
เพราะว่าบางอย่างต้องใช้อุปกรณ์อย่างเช่นกาวปืนกาวเนี่ยมันร้อนจะไม่ให้เด็กใกล้เลยเดี๋ยวจะอันตรายหรือว่าพวกกรรไกรมีดต่างๆเนี่ย
ภาพเบลอนะครับ มองไม่เห็นตัวหนังสือมองไม่เห็นหน้าคนนะครับ นะครับรุ่น
น้องๆก็ไม่ต้องจับเพราะว่ามันเป็นของมีคมนั่นเองค่ะ
ของยี่ห้อชาร์ปนะครับ ก็หลายๆยี่ห้อครับเป็นลักษณะคล้ายๆกัน
นะครับส่วนกระจกขนาดใหญ่เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมที่สนใจจะสั่งซื้อเรียนเชิญได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับหรือว่าจะบริจาคลอตเตอรี่ติดต่อไปได้เลยที่ศูนย์สาธารณสงเคราะห์เด็กพิเศษวัดห้วยหมูที่จังหวัดราชบุรีนะครับเบอร์โทรศูนย์แปดหกศูนย์สองศูนย์เก้าเก้าเจ็ดแปด
นะครับ สำหรับอาการนี้นะครับภาพเบลอนะครับ ซึ่งโฟกัส ไม่สามารถปรับโฟกัสให้คมชัดได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะหาตัวใหม่มาใส่นะครับนี่แค่ทดลองเฉยๆนะครับ
นะครับแล้วก็ศูนย์แปดหก
เป็นตัวดัดแปลงเอานะครับ
ศูนย์สองศูนย์ เก้าเก้าเจ็ดแปด นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมการรวมทั้งวัดห้วยหมูจริงๆมีสินค้าหลากหลายนะที่
ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับอาการ
ทำด้วยฝีมือของเด็กพิเศษคุณผู้ชมไปไหว้พระทำบุญแล้วก็ไปอุดหนุนสินค้าเหล่านี้ได้ด้วยนะจากเด็ก
ภาพเบลอครับ ภาพมัวนะครับมองไม่ชัดนะครับ
ค่ะ
พิเศษที่วัดห้วยหมูจังหวัดราชบุรีนะครับ
สวัสดีครับ
แต่เหนืออื่นใด